สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ พักค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ชิ้นใหม่นะคะที่ราคาถูกมากแต่เราไม่บอกราคา
ที่วางอยู่ตรงนี้
อยากรู้ก็ไปถามดูกันเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีทั้งหมด 5 ชิ้น เดี๋ยวจะมีแจกคลิปต่อไป ใช่ไหม
ค่ะ Ep1 ค่ะ ที่มีแจกเนาะ
มีหลายอย่างเลย มีพวกปากกา กล่อง แล้วก็สมุดค่ะ
สกุชี่อะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยเนาะ ชิ้นแรกนะคะเป็นบันหน้าโกรธปะ เหมือนหน้าโกรธแล้วก็โดนกัดด้วยนะคะ
เหมือน
ใช่ช็อกโกแลต
โกรธเหมือนโกรธที่ตัวเองโดนกัดอะ
นี่นะคะ นี่นะคะ สีอาจจะไม่ชัดนะ นุ่มสโลว์เป็นไง เป็นไง
ออกจากถุงให้ดูเลย
มันต้องแกะถุงออกนะ นี่นะคะ ก็มีเป็นบางส่วนนะคะที่ไม่ได้แจก
น่ารักนะ
แจกแค่ 2-3 ชิ้นนะ
2 ชิ้น
ค่ะ
2 หรือ 1เนี่ยแหละ ค่ะชิ้นต่อไปค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ บันหน้าจุ๊บ ไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้ว่าเรียกยังไง
บันห้า
แอปเบลแอปเบล
หน้าอะไร นี่ต้มบันหน้าจุ๊บ
ซาโลนะคะ สีชมพู น่ารักมากเลย ทำหน้าเหมือนกำลังเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปอะ
เจ๊ทำขาฉัน
น่ารัก ค่ะ ข้างหลังนะ ค่ะ ชิ้นต่อไป
แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชิ้น เป็นบันหน้าจุ๊บ หรือเปล่า นี่นะคะ ด้านหลัง
เดี๋ยวมานะ
นี่นะคะ
ไปนั่งไปดูเลย
ให้มันทำแบบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาเลยนะ จึ๊บนะ หอมมาก นี่นะคะ
น่ารัก
เป็นไง เป็นไง นุ่มสโลว์ด้วยนะ เนี่ย จิ้มนิดเดียวไม่แข็งนะชิ้นนี้ ชิ้นอื่นนุ่มแต่ว่าไม่ค่อยสโลว์เท่าชิ้นนี้นะคะ
ชิ้นต่อไปก็จะคล้ายกันนะคะ เนื้อจะแน่น ค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขนมปัง อะไร
ขนมปัง ปังปอน
ปังปอนเหรอ
น่าจะใช่
ปังปอนกุเดทามะเหรอ
เกเดธรรมะ
<laughs> หน้าคล้ายๆกุเดทามะเลย มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นหรือจีน
น่าจะญี่ปุ่น
เฮ้ยขามาเลย อ่ะค่ะ จะมาดูความสโลว์นะคะ
มี2ชิ้นนะคะ มี2สี
จริงๆมีสีเขียวด้วย อ้าว กล้องหงาย โทษค่ะ โทษ
โทษค่ะ ขอโทษที
ค่ะ นี่นะ เอาเก้าอี้น้องมานั่ง นี่นะคะ
มี2ชิ้นนะคะ
เขาจะนั่ง
พี่ขอยืมกันแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมันจะพัง
ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่นะคะ มี2ชิ้นนะ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็น
เดี๋ยวแพรซื้อให้ใหม่
ปังปอนอูมามิสีชมพู
ถ้าพัง
น่ารักดี
แพรซื้อให้เขาเลยนะ
นุ่มสโลมาก
หน้าคล้ายกัน
มีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้มี2ชิ้น เหมือนขายเลยอะ <laughs> เหมือนจะขายเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะ แบบเพื่อนเราก็จะ
คุยกันใต้คลิปก็ได้ค่ะ
นะคะ Facebook ก็
มันมั่ง
ถามข้างล่างใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราจะบอกให้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องถามก่อนว่าบ้านอยู่ไหนไกลไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไกลเราก็จะอาจจะไม่ส่งหรือไม่ซื้อให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ราคาถูก ราคาไม่เกินเท่าไหร่คะ 20 บาท กินหนมอีกแล้ว เอาหนมมารีวิวได้เลยไหมคะ
นี่ค่ะ
ไปแย่งน้องกิน
roller coaster นะคะ แย่งน้องกิน
ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ค่ะแจกของอ่ะ
แจกของ
Ep2 ลืม
EP 2นะคะ
<laughs>
อย่าลืมไปกด ไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ ถ้ามีลงนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย